สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกๆคนกลับมาเจอกันกับ P'Jeab Chanel กันอีกแล้วนะคะสำหรับเพื่อนๆที่ถามเข้ามากันเยอะแยะเลยว่าถ้าสมุดบัญชีธนาคารหายต้องทำยังไงดีนะคะ คลิปนี้พี่เจี๊ยบจะกล่าวถึงสำหรับเพื่อนๆที่ทำสมุดบัญชีธนาคารกสิกรหายเท่านั้นนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปของธนาคารกสิกรนะ ถ้าเพื่อนๆทำสมุดบัญชีของธนาคารกสิกรหาย เพื่อนๆจะต้องทำยังไง 1. ไม่ต้องแจ้งความใดๆทั้งสิ้น 2. คือเพื่อนๆต้องไปติดต่อสาขาที่เพื่อนๆเปิดบัญชีไว้เท่านั้นนะคะ 3 ก็คือ จะมีค่าธรรมเนียม เตรียมค่าธรรมเนียมในการไปเปิดสมุดบัญชีใหม่ก็คือ 50 บาทต่อเล่มนะคะ พร้อมกับนำบัตรประจำตัวประชาชนของเพื่อนๆไปด้วยนะคะ ย้ำคือไม่ต้องแจ้งความ 1 ไม่ต้องแจ้งความ 2 คือต้องไปติดต่อสาขาที่เพื่อนๆเปิดบัญชีไว้เท่านั้นนะคะ แล้วก็เตรียมเงิน 50 บาทไปเพื่อไปจ่ายเป็นค่าธรรมเนียมพร้อมนำบัตรประจำตัวประชาชนไปด้วยนะคะสำหรับธนาคารกสิกรไทย โอเคสำหรับคลิปนี้พี่เจี๊ยบลาไปก่อนเจอกันกับคลิปหน้าว่าพี่เจี๊ยบจะมากล่าวถึงสมุดบัญชีหายกรณีของธนาคารต่อไปนะคะ ธนาคารอะไรนะสำหรับคลิปนี้พี่เจี๊ยบลาไปก่อน บ๊ายบายจ้า